ว้าว Hello. Oh my god. Hey, crocodile. นี่ทุกคนเจ้า crocodile มันสามารถเดินได้ โอ้โห ปากมันขยับจิ๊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 บเลย มันน่ากลัวมากเลยทุกคน เจ้าช้าง elephant ว้าว Yeah. โอ้โอ้ว้าว โอ้ Yeah. ไปซะแล้ว โอเค เย้วู้ฮู้เฮ้ย มาสิเจ้าช้างน้อย เจ้าปาลานีโบรปาดิโมโอเค เฮ้อ่า Crocodile Crocodile อีกัวน่า เย้ Let's go. เย้ไทรเซราทอปส์ เฮ้ pigs หมู โอเค